เพชรดีกรีเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของพันธุประวัติ สี่เหลี่ยมเขาจะทำแบบเป็นผู้ชาย วงกลม คือผู้หญิงทำไหมลูก สี่เหลี่ยมผู้อะไรลูก ผู้ชายทำไหมลูก วงกลมเนี่ยผู้อะไรลูก ผู้หญิง สี่เหลี่ยม มีเส้นเข้าไปอย่างนี้ แปลว่าทำไมกันลูก โอ้แต่งงานกัน ห้อยลงมาเขาเรียกว่าอะไรลูก มีลูกหรือมีสามีใหม่ เดาสิลูก มีสามีใหม่จะเป็นอย่างนี้ลูก สามีสองทำไหม สามีสามทำไหมลูก สามีสี่นะคะ สามีห้า สามีหกพ่อก็ไม่น้อยหน้าลูกมีสามีเช่นกันนะคะ อุ้ยลูกจ๋าบอกใช่แล้วเจ้า ค่อยลงมาเขาเรียกว่ามีอะไรนะ มีลูกนะคะ แม่หายไปแล้วนะลูกนะ ตอบครูให้ชื่นใจหน่อยลูก สี่เหลี่ยมลูกคนแรกผู้อะไรเนี่ย ผู้ชาย คนที่สองผู้หญิง คนที่สามผู้ชาย โอเคนะ สรุปเลยจำไว้สี่เหลี่ยมผู้ชาย วงกลมผู้หญิง โอเคลูก นักเรียนขา ลูกเป็นสีดำอ่ะแปลว่าอันหนึ่งต้องมาจากใครนะ แม่ คนนี้คือแม่ลูกต้องมีเอเล็ก อันหนึงต้องมาจากใครลูกพ่อแปลว่าพ่อเขาก็ต้องมีเออะไรเหมือนกัน เอเล็ก แต่เขาไม่ได้ระบายไงลูกเนอะใช่ไหมเขาต้องเป็นเออะไรลูก มีอีกอันหนึ่งเป็นเออะไรลูก เอใหญ่ แสดงว่าเขาเป็นพาหะหรือเป็นนะเป็นเฮเทโรไซกัสโอเคเนาะ ไล่จากลูกไปทุกครั้งลูก ไปคนนี้ลูก คนนี้ก็เป็น A เล็ก A เล็กเช่นกันลูก อันนึงมาจากใครเหมือนเดิม แม่ อันนึงมาจากใครเหมือนเดิมพ่อแปลว่าสองคนนี้ก็ต้องเป็นพาอะไรเช่นกันลูก พาหะ โอเคไหมเป็นพาหะ ลูกจ๋า คนนี้เป็นโรคอ่ะลูก แต่น้องคนนี้ไม่ได้เป็นโรคอะคนที่ไม่ได้เป็นโรคอาจจะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ หรือ A ใหญ่ A เล็ก